พี่ครับ ขอเบียร์เพิ่มอีกสามขวด
มึงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย กล้าทำแล้วไม่กล้ารับ ไอ้กระจอก
วันนี้อยากดื่มอะไรดีคะ
อืม ดื่มน้ำส้มก็ได้ค่ะ
นั่นมันลูกอันหรือเปล่า
เอาแม่ค้าหายไปไหนอะ
อัน ทำไมลูกไม่ไปโรงเรียน แล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เขาเป็นเพื่อนค่ะพ่อ
ถ้าแกไม่อยากไปโรงเรียน ก็ไปแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เลย พ่อไม่อยากลำบากหาเลี้ยงดูแกอีก
เอ้า ทำไมพ่อถึงพูดแบบนี้ล่ะ หนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
เออนะครับ
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นกูรู้หมดในหัวมึงคิดอะไรอยู่ ตั้งแต่แม่จากไป พ่อหาเลี้ยงลูกเพื่อให้ลูกมีอนาคตที่ดี แต่ลูกทำตัวแบบนี้ ระหว่างท้องมีพ่อ พ่อไม่อยากสนใจลูกแล้ว พ่อเหนื่อย
แต่นะครับ พวกเราสองคนไม่ได้ทำอะไรอย่างที่น้าคิดเลยนะครับ
หุบปากมึงไม่ต้องพูด ถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงระวัง
พ่อ
อย่าไปสนใจเลยอัน พี่ ขอเบียร์สองป๋อง
พ่อเขาก็แค่เป็นห่วง ตอนเนี้ย พวกเธอเป็นวัยรุ่นกำลังอยากรู้อยากลอง ทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดี ส่วนเหล้าเบียร์พี่ไม่ขายให้นะ
แต่ผมอายุยี่สิบสองแล้วนะพี่ ทำไมถึงไม่ขายให้อ่ะ
ตอนเนี้ยมันเป็นเวลาที่ห้ามขายสุรา มึงไม่มีตาดูนาฬิกาหรือไงวะ
เอ้าเดีย เป็นไงบ้างวะเพื่อน ได้จัดเปล่า เด่นหรือเปล่าวะ
จงจงจัดจัดอะไรของมึง กูกะว่าจะพาไปนั่งดื่มซะหน่อย เสือกไปเจอพ่อมัน
กูก็คิดว่ามึงได้จัดไปละ แต่คนที่มึงกำลังเล่นอยู่อ่ะ มัน จริงๆนะเว้ย
สักวันมันต้องโดนกู
มึงอย่าปล่อยหลุดมือนะเว้ย
พ่อคะ พ่อกินอะไรหรือยังคะ พ่อ พ่อคะ
เหมาะ สาวใหม่วันนี้เจ็บนะเว้ย
เกือบเจ็บแล้วทำไมใส่แว่น
เอ้าน้องอัน ทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ มามามานั่งนี่ก่อน
ทำไมวันนี้คนดูเยอะจังพี่เดีย
อ๋อ วันนี้เป็นวันเกิดของแฟนพี่ปัญญาเขาอ่ะ ชื่อน้องหยก มามามานั่งข้างพี่
หมดแก้วเลยนะ มามามา
ชวนกับเจ้าของวันเกิดเขาหน่อยสิ
ค่ะ ชนแก้วค่ะ
มาชนแก้ว
งั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เอ้ย เดี๋ยวเขาไปเป็นเพื่อนเอง
พี่ครับ ขอเบียร์เพิ่มอีกสามขวด ทำไมไปนานจังอ่ะ
พี่เดีย เดี๋ยวฉันขอกลับก่อนนะพี่ ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มเมาแล้วอ่ะ
เอ้า พี่เพิ่งสั่งมาอีกสามขวด นั่งดื่มต่อด้วยกันอีกหน่อยสิ
ใช่ใช่เดี๋ยวสักแก้วก็ได้นั่งเป็นเพื่อนกันก่อน
อืม แก้วสุดท้ายนะ
ครับ แก้วสุดท้ายก็แก้วสุดท้าย มามาชน
สุดยอดจริงๆเลย
เขาหมดแล้ว มึงก็หมดดิ
พี่เดีย ฉันรู้สึกเวียนหัวจังเลยพี่ พี่เดีย พี่ ฉันกลัว
กลัวอะไร แค่นี้เอง
ทำไมวันนี้อันยังไม่ไปโรงเรียนอีกเนี่ย ไอ้ลูกสาวคนนี้
ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วยวะ ทำไมอะ ฮัลโหลพี่เดีย
ฮัลโหลว่าไงอัน
พี่ ฉันท้อง ฉันท้อง
แล้วอันไปท้องกับใคร
ทำไมพี่พูดจาหมาๆแบบนี้เนี่ย พี่ทำฉันท้อง พี่ยังจะถามว่าฉันท้องกับใครอย่างนั้นเหรอ
แล้วพี่จะไปรู้ไหมว่าอันไปนอนกับใครมาบ้าง
ทำไมมึงถึงได้เหี้ยแบบนี้วะ พ่อ
สวยละกู
พ่อคะ หนูท้อง
น้องหยกมึงไปไหนแล้ววะ
ไม่เด็ดว่ะทิ้งไปละ แล้วน้องอันมึงอะ
กูว่าจะทิ้งมึง อ่ะ สวัสดีครับนะ
มึงมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย กล้าทำแล้วไม่กล้ารับ ไอ้กระจอก
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
เจ็บดีสัตว์
พ่อ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรนะลูก พ่อผิดเองที่เลี้ยงลูกไม่ดีพอ
หนูขอโทษค่ะพ่อ
ไม่เป็นไรลูก พ่อเองก็ต้องขอโทษด้วย